เออเป็นนางอยู่
สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพ้อไข่มดแดง อ้าวโธ่เครื่องคุ
เครื่องคุ
ผู้บ่าวหากินหมาน
ใส่ลงไป
ตายเอาโลด
โอ้โธ่ อ้าวโธ่พี่น้อง มานมานมาน
พูด พูดขี้พูด
ขี้ปุ่น
มือหำครบ มันครบเบิดตอนนี้
มันครบเบิดแล้วเนาะ
พันตก ตกออก ไปแกง มันแกงมัน
มานมานเพิ่นว่า ได้บักหลายพี่น้อง บ่มีแนวแกงเพิ่นว่า
ใส่กระสอบ
เอาปลากระสอบ
รุ่นนี้ อืม ไป เทโบ เทโบ
อื้อหือ
หยุมเป็นหยุม
สุดยอดไปเลย นี่คือวิธีเนาะ วิธีการคัดกรอง แม่มันออกแต่ไข่มันพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ร้องนี่นะ เปลี่ยนมองเปลี่ยนมอง
เพิ่นอยู่บ่ไหวว่ะเดี๋ยวมันจะกัดไข่ วิธีคัดกรองเอาแม่มันออกแต่ไข่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าวิธีนี้เฮ็ดมาแต่ รุ่นใดเนาะ
ตั้งแต่พอกระโดดสามหำ
บ่เดี๋ยวนี้จักหำแล้ว
ของของหำ ของหำเดียว ของไข่
<laughs> เพิ่นว่าเฮ็ดมาแต่พวกกระโดดสามหำว่ะถามเพิ่นเพิ่นบ่จักเลยว่าเดี๋ยวนี้จักหำแล้ว อุ้ย อันตรายสุดๆเลย
พลาดโอกาสแล้วสองคนน่ะ
เบิ่งเด้อสองคนเด้อเข้ามาชมเด้อ
พลาดแล้ว
พลาดแล้วเพิ่นว่าบ่ได้กินไข่มดแดงเพิ่นว่า เพิ่นไปหาได้หลาย ได้แต่ว่าเครื่องคุพี่น้อง ต้องจับคู่ให้ถูก <laughs> การหากินว่ะ สองคนน่ะก็จับเมื่อนำกัน
อาหารแต่เช้าอาหารทะเล
อาหารทะเลเดี๋ยวนี้
อืม
อาหารเทิงอากาศเลยนี่
อาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูง ภัตตาคารหาดาว
หนักอัตภาน
กินแม่มันเลยมันสิบ่แม่นบ่สม
มาเด้อพยักไข่มดแดงแรง
ของหายาก
กินอาหารชั้นสูงพี่น้อง
หายากคือหาบ่ยาก
ก้อยไข่มดแดง นี่พี่น้อง
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
อ๋อพี่น้องมาลุ้นกันพี่น้อง อาหารตามป่าตามดงเนาะอาหารชั้นสูงเพิ่นว่าไข่มดแดง อาหารเทิงอากาศ
คุณนะ โอ้นี่เจ็บแท้ๆเว้ย
กับปูตัวใหญ่ยังบ่เจ็บปานนี้
อีปอบโลด นี่นี่มานั่งนี่นะ
นี่เปียกเลยนะ
โอ้ย แม่ยังหลายสะดวกนี่
อันนี้อันนี้ซองกำเพิ่นว่าเนาะ บ่แม่นกำกิโลเด้อพี่น้องเอามือกำออกมาพุ่นนะ กำที่สาม
ซ้ำแล้วเนาะอยู่กับอยู่พูตินโตก
เป็นเดือกว่าบ่จ๊ะ
โอ้ก็ตัวนี้แหละได้หลายกว่า
ทูมาละบาด เอาแดงเนี่ยดำเนี่ยเนี่ย ปะปนกันไป โอ้หางนี่นี่นะหางเดียวนะป๊าด เอาไอ้โอกโลกเดี๋ยวลงมา คันอยู่ต้นดูไข่นะป๊าด
จบเพิ่นว่า
เมนู ตามหน้า
มื้อนี้ต้องเมนูก้อยไข่มดแดง แซ่บ
ใส่มะพริกกระปัวกินไข่หัวหอม คนๆเข้ากันกินเบิ่ง อร่อย โอ้ยเฮ็ดกิน
ๆนี่คือแคมป์พี่น้องบ่อนอยู่บ่อนเซา มีแต่ลายทหารพี่น้องผู้ทางในผู้ ลายทหาร นอนอยู่ห่ม ผู้ผู้บ่มีหน้ากางแล้วมานอนอยู่ อยู่แปนพี่น้อง พอเมื่อคืนนี้บ่ได้ มุงอันนี้เนาะ แล้วก็มา มื้อแลงกินอาหารดีพี่น้องก้อยไข่มดแดง เอาผู้ข้าก็สิได้จบคลิปเด้อพี่น้อง
กรรมกรรับจ้าง
หากินตามป่าตามดงเพิ่นว่า ชีวิตกรรมกรรับจ้าง นอน นำดินกินน้ำหญ้าไป
นอนดินกินหญ้า นอนดินกินข้าวหุง
<laughs> ไปเบิดแล้วพี่น้อง รถกะเพิ่นไปปะเบิดแล้ว เพิ่นย้ายถิ่น ยังเหลือแต่กรรมกรนี่แหละ โดยที่เฮาบ่ได้มีหยังเลย เฮากะเอาแต่แฮงเนาะ มีแต่แฮงไปสู้กับเวียกงานของเฮา เอาพี่น้อง มาฮอดนี้กะผู้ข้าสิได้จบคลิปเด้อ สิได้จบคลิปลงแล้ว เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผู้ข้าแน่ อยู่ที่ช่องแสงดาวแชนแนลเด้อ สบายดี